สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่กับน้องตีล่าผีนะครับพอดีขับผ่าน location เป็นสำนักสงฆ์ร้างนะครับ ก็เลยโอเค มันเป็นทางผ่านก็เดี๋ยวเราแวะดูนะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะครับ เราจะมาสำรวจกันครั้งแรกเลยนะ ว่าสภาพยังเป็นยังไง หรือมีอันตรายอะไรตรงไหนบ้าง ตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้ว ตีไม่ถ่ายเหรอ ไลฟ์ก็ตีก็ไลฟ์ TikTok ไปเลย เปิดการมองเห็นไปเลย โอ้ย ชาวบ้านเขาบอกว่าร้างก็ประมาณ น่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ที่ ทิ้งร้างไว้ นะอันนี้ผมมาแบบนี้นะ ตีล่าผีนะ จอดรถไว้ตรงตีนเขานะครับ เฮ้ยตี นี่อยู่บนเขาเนี่ย เดินขึ้นเขาเนี่ย มันเป็นทางเดินขึ้นเป็นเนิน ตอนแรกคิดว่าอยู่แบบต่ำๆ ใส่หมวกก็จะดีเลย ไม่ได้หรอก อ๋อ นั่น เห็นตัวอาคารแล้วนะ เหมือนเราต้องเดินอ้อมนิดนึง อยู่บนเนินเขา วันนี้เป็นวันหยุดก่อนสงกรานต์นะครับ ผมก็เลย มีความมีเวลานิดนึง นะครับ ผมก็เลย แวะ มาไล่ถ่าย มาสำรวจ location อันนี้น่าจะเป็นแทงน้ำนะครับ ของสำนักสงฆ์เยอะ ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ขึ้นมานะ ตั้งแต่ร้างก็ไม่ขึ้นมาเลย ไม่มีใครอยากขึ้นมา อุ๊ย ทางขึ้น เหมือนเป็นยอดเขาอะ ตี อยู่ยอดเขาเลยนะเนี่ย แต่มันเป็นเนินเขาเล็กๆเนินเขาที่อยู่บนเขาอีกรอบหนึ่ง นะเขามาปลูก ขอกำลังใจขอของขวัญให้น้องตีด้วยนะครับ
ไปเราส่งขวัญได้ได้ครับ ไม่ได้ไลฟ์ไปต่อเลย
โอ้ นั่นเห็นแล้ว
พาทุกคนมาดูสำนักสงฆ์ร้างบนเขานะครับผม
จริงๆถามพี่เขาบอกว่ายังไม่เคยเห็นใครมาถ่ายนะครับ ไม่เคยเห็นมีรายการไหนมาถ่ายเลย มีพี่บ้านหลังนี้ที่อยู่ตรงทางขึ้นเราเลยนะครับ ที่เราขึ้นมาบอกไม่มีนะ เดี๋ยวขอพักกล้องเดี๋ยวเปิดกล้องใหม่ กระตุกกระตุก โอเคไปต่อ ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้ว ทางลาดชัน ทางลาดมากเลย
ทางชันมาก
เสียหลักถ้าเกิดเสียหลักล้มนี่กิ้งเลยนะ
จริงเลยเนี่ย
ไหลยาวเลยนะ
ทางตก
ทางแบบเอียงประมาณอย่างเงี้ยเลยนะระดับ ประมาณนี้เลยนะเอียงระดับนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
ชาวบ้านไหมครับ พระอยู่ไหม
นี่มีพระพุทธรูปอยู่เลย ฝั่งนี้มีบ่อน้ำแทงน้ำ ดูรอบกันเลย
ลมพัดตกใจหมดเลย
ผี ขอของขวัญเขาด้วย เดินทางไกลมากเลย ทางตีดูฟังก่อนขอที่ก่อน เราขอแยกกันสักหน่อยนะครับ เนี่ย บนยอดเขาเลย เขาสูงนั่นคือภูเขา แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะ โอ้ ว้าว มีแต่ ไม่มีหลังคา มีแต่หน้าต่าง ว้าว สวยจัง ขอดูฝั่งนู้นก่อน ว่าทางนี้ทะลุไปไหนลงไปไหน ตรงนั้นเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างเล็กๆแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ น่าจะ อะไรอะ ตรงนี้ผมปวดแขนปวดขามากเลย เมื่อกี้ไปมุดถ้ำมานะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปดู มันเหมือนมี สิ่งปลูกสร้างอาจจะเป็นห้องน้ำหรืออะไรก็ได้ ถ้าเดินมั่วก็อาจจะกลิ้งตกเขาได้เลย ครับ ตอนคืนน่าจะน่ากลัวมากเลยนะ น่าจะน่ากลัวอยู่นะ เพราะอยู่บนยอดเขาไม่มีไฟไม่มีแสง นอกจาก แสงพระจันทร์ นะครับ พระพุทธรูปสวยนะ ยังดูแบบ เสียดายจังที่ถูกปล่อยตรงนี้ อยู่ตรงนี้คืออะไร ทำไมเหมือนมีอะไรกั้น อะไรอะทำไมต้องทำอย่างเงี้ย มันคืออะไร นี่คืออะไร บ่อน้ำเหรอ สงสัย อ๋อน่าเป็นแบบ ที่เก็บน้ำนะ มีท่อนะครับ ท่ออยู่ แล้วนี่เป็นทางตัดหน้าผา นี่เป็นห้องน้ำ โอเคครับเดี๋ยวเข้า เราต้องสำรวจให้ชัวร์ให้เคลียร์นะครับ หรือว่าวันไหนเรามาถ่ายกลางคืนเราจะได้แบบระวังได้นะ ว่าตรงไหนมันเดินได้บ้าง
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
กลางคืนจะเป็นไงเนี่ยตี
ขอบคุณของขวัญด้วยนะ นี่ทางแตงอะพี่ใช่ปะ
ไม่รู้ เดี๋ยวจะเข้า ถ่ายต่อได้ นี่เหมือนจะเป็นศาลานะครับด้านส่วนของศาลา สูงจัง ขออนุญาตนะครับ แต่ถ้าถามถึงบรรยากาศอากาศถือว่าค่อนข้างร่มรื่นนะเย็นร่มรื่น มีพระพุทธรูปมีบาตรมีพาน มีอาสนะ ซึ่งที่เคยเปิดจนแบบว่า มีพระมีการกราบไหว้มีพระการอยู่อาศัย การพำนักตำหนักของสงฆ์นะครับ อันนี้ น่าเป็นพระไตรปิฎกปะ มีให้อ่าน นะครับ ใช่ใช่พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ครับ โอ้ยยังดูแบบดีอยู่เลยอ่ะ โอ้ พระโอเค ส่วนห้องน้ำสองฝั่ง ทางเดินแล้วก็เป็น ขวาหรือเปล่า
ว่าไง
ได้อยู่ปะ สวยสวยดี
แปลกใจว่าทำไมเขาถึงอนุญาตให้
ไม่รู้มียังมีพระคัมภีร์อยู่เลย
ฮะ
มีพระคัมภีร์ในตอบอยู่เลย
ใช่เหรอ
ใช่ดูดิ ทำไมเขาไม่เอาไปด้วย หลังคาตรงนี้น่าจะพังไปแล้วนะถล่มลงมา อันนี้ อาจจะเป็นกุฏิก็ได้น่าจะเป็นกุฏิอะ น่าจะกุฏินะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจผมไม่ทราบ จริงๆผม ถ้าเป็นสำนักสงฆ์แล้วพระจำวัดตรงไหนตรงไหนคือกุฏิ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมยังไม่เห็นตรงไหนที่เป็นเหมือนกุฏิได้เลยนะ มีศาลาตรงนี้แล้วก็เป็นลานพระแล้วก็ห้องน้ำ ที่มีก็มีแค่ตรงนี้ที่ดูเหมือนจะ พอเป็นกุฏิได้บ้าง แต่มันก็ใกล้กับห้องน้ำเกินไป ใกล้ส่วนที่เป็นครัวเกินไป นะ เห็นไหมกุฏิจะใกล้ห้องน้ำอย่างนี้เลยก็ไม่น่าจะใช่นะครับ โอเค เนี่ยดูเขาแบบโอ้โห มันชันมากเลย เฮ้ยทางพามาอยู่เนี่ย มีรอย อะไรสักอย่าง ผมพยายามจะไม่เคลื่อนย้ายสิ่งของหรืออะไรเนี่ย แค่มาสำรวจเดินดูนะครับ ตี ใครพี่ไม่เห็นกุฏิ
ฮะ
กุฏิอยู่ไหน
ใช่ผมยังหากุฏิอยู่
ถ้าสำนักสงฆ์ต้องมีกุฏิ
ใช่สำนักสงฆ์ต้องมีกุฏิ
ไม่เจอไม่เจอกุฏิ ไม่มีบัตร
ไม่รู้ว่ากุฏิอยู่ไหน
แต่ว่าไอ้สุดทางนั้นมันมีทางลงก็มี
เฮ้ยไม่แต่
สิ่งปลูกสร้าง
ไอสุดทางฝั่งนู้นอ่ะมันเหมือนมีหลังคา
มันมีอาคารใช่
ไปดูไหม ผมก็ยังหา
เพราะปกติสำนักสงฆ์ต้องมีกุฏินะ
ไม่มีกุฏิ
เข้าทางนี้ เดี๋ยวขึ้นหยุดก่อนที่ ฝั่งนู้นจะมีนะครับที่ว่าเหมือนเป็น ที่ผมบอกว่าเหมือนมีสิ่งปลูกสร้าง นี่อะไรอ่ะ ไม้เหรอ เหมือนเป็นหัวจับ ของ ราว จับกั้นด้านข้างทางเดินครับ แต่ เนี่ย ต่อไปทางไหน อันนั้นไม่แน่ใจเป็นรูปปั้นหรืออะไรรูปปั้นปูนหรือเปล่าตี กดนั้นนะ โอ้ยเสียงอันนี้เสียงหมวกผมหล่นนะครับ อันนี้ดูก่อนว่ามันจะทะลุไหม มีถ้วย ทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้ แล้วรูปปั้นเหรอตี รูปปั้นเหรอ รูปปั้นวะ รูปปั้นเสียงขาดเหรอ
ใช่
รูปปั้น
กุฏิอยู่ไหน
นี่เสียงนี่ นี่
ฮะ
นี่เสียงที่หล่นที่หักจากรูปปั้น
โอ้นี่เสียง
มีซ่อนพระนะครับ
แต่แปลกใจจังว่าทำไมมันไม่มีกุฏิใช่ไหม
โอเค ใช่
สำนักสงฆ์มันต้องมีกุฏิสิ นี่ผมเดินผ่านผมเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวตรงเนี้ยนี่กุฏิเหรอ ซ้ายมือเราเนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่กุฏิ อันนี้ไม่ใช่ที่เขาเผาเลยเหรอ ใช่
น่าจะเป็นกุฏิเหรอมั้ง
อันนี้น่าจะเป็นกุฏิ
โอเคอาจจะเป็น แต่ก่อนอาจจะเดินง่ายกว่านี้ได้นะ
น่าจะเป็นกุฏินะ
มีบาตรด้วย
หลายบาท
เนี่ยบาตร อะไร
ถึงไหม บาท โอ้ บุญ
ดูดิ น่าจะใช่ไหม
นึกว่าตุ๊กแก ใช่ใช่
กุดเลย
กุดน่าจะเป็นกุด
ประตูอยู่ไหนเอ่ย
ตรงฝั่งนู้น
รอ ไหน หรือกำแพงพังหมดแล้ว
แต่เขาที่ชาวบ้านบอกว่าก็มี ตอนแรกเขามีคนมารื้อถอน
อ๋อรื้อถอนกับแม่
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่รกร้างอ่ะเขาก็จะรื้อ
ใช่เขาจะไปรื้อถอนแต่รื้อได้แค่นี้
แบบไม่ให้มันมีหลังคาไม่ให้มันรกทึบ
ใช่
ไม่เอา
เพราะเขากลัวแบบพวกมั่วสุมมันเขาขึ้นมา
พกจีวร นี่น่าจะเป็นจีวรนะใช่จีวร
ชัวร์ครับ
ใช่โดนแดดโดนฝนก็เลยเปลี่ยนสีนะครับ จีวร ขออนุญาตนะครับ จีวรเลยแหละ
เฮ้ย จีวรแดง
ทำไม
ไม่ได้เหลืองด้วย
ก็สำนักสงฆ์ไง
ใช่
นี่
นี่นะทุกคน ของจริง ไม่ได้เซ็ตนะ
โอ้โหฝังถูกฝังไว้เลย
ดูบาทดิ ขึ้นสนิมเลย เฮ้ยมียันด้วยอาจารย์
ฮะ
ใช่ปะ
ยันอะไร
ไม่ยันปะวะ
ไม่รู้สิ ไม่จับได้ไหม
ไม่จับได้ไหมอ่ะผมก็ไม่จับอ่ะ
ไม่รู้สำนักสงฆ์นี้คืออะไรยังไง เดี๋ยวลงไปกัน
ไปลงดีกว่าทุกคน นะครับเดี๋ยวบัวพาไปสู่อาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกนะแต่ไม่รู้วันไหน
แต่ตรงนี้ก็แปลกมากอยู่ดีเราก็แบบเอะใจเฮ้ยเราผ่านมาก็
ใช่หรอก อยู่ๆเราผ่านปุ๊บบอกเฮ้ย
เราก็จอดไว้ตรงนี้เหมือนมีอะไรสักอย่าง
ใช่เหมือนว่ามันเป็นโดนจิตโดนใจ
ใช่จอดปุ๊บ ผมก็เลื่อนผมก็เปิด ดูแผนที่ว่าเอ้ยตรงนี้มันใกล้อะไรนะ ทำไมรู้สึกอยากเข้ามาดูอะไรสักอย่างตรงนี้เลยต้องให้จอดลง ทั้งที่ขับรถมา120เลยนะ อยู่ดีก็เบรกเงียบอยากเฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะ ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรให้เราต้องมาดู จริงมันเป็นอย่างนี้ผมเบรกจอดข้างทางนะแล้วผมก็เปิด ดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง มีหมุดใกล้เราไหมแต่ไม่มีหมุดใกล้เราแล้วแต่เรากลับเห็นสถานที่ตรงนี้แทน ซึ่งก็แปลกดีนะ
ถ่ายไปให้ทุกคนได้ดูด้วยนะว่าผมขึ้นเขามา นะครับ
อันนี้กุดด้วยปะ
มันเป็นทางขึ้นเฉยๆใช่เดี๋ยวเป็นทางขึ้นเฉยๆเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกแต่ไม่รู้ว่า
เหรอเดิน วันไหนถ้ากลับมาแล้วมาถ่ายกลางคืนนะครับ
วันไหน ใช่ เดี๋ยวจะมาถ่ายกลางคืนกันนะ
ว่ามีสิ่งลี้ลับหรือ อะไร แอบแฝงหรือเปล่า
แต่เข้ามานี่เราก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ก็ยังอยู่
เฮ้ย อ๋อนั่นทางเข้าอีกทางนึงแน่เลย มีรูปปั้นเห็นปะ เหมือนเป็นอะไรรูปปั้นอะไรพระหรือท้าวเวส
เขาเรียกว่า เหมือนยักษ์เลยว่ะ
เหมือนองค์สีดำแล้วมี มันมีทางขึ้นสองทางนะ น่าจะใช่
ยักษ์ปะ พระเวทปะ ไม่แน่ใจ
แต่รถเราจะลงฝั่งนู้นก็ยังไกลยังไงรถเราอยู่ฝั่งนั้น
ปะลงฝั่งเก่าแหละ
โอเค
ไปกลับเลยดิ
น่าจะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งเนาะ
พี่ปอเฮ้ย พี่กรณ์เฉย พี่ปอกลับกล้องไงวะ
ฮะ
เฮ้ยผมก็เลิกต่อให้เป็นด้วย
กดจุด3จุดแล้วก็สลับ
โอเคไป
เดินไกลเหมือนกันนะทำไม่เป็นไป
เราออกกันดีกว่าทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับก็ขอบคุณที่ของขวัญด้วยครับ
โอ๊ยหมวกร่วง ตี
ลื่น
แข้งขาอ่อนแล้วแต่มุดถ้ำเนี่ย
โอ้ไม่มีแรงเดินต่อเลย
โธ่ นี่อย่างที่เห็นว่าเนี่ย
หายได้ช็อตเด็ดเลย
ที่เสียงกับตับตุ๊บตุ๊บบ่อยๆก็คือเสียงหมวกผมเนี่ยมาไหลอย่างเงี้ย นะ
วันนี้ก็ไปมุดถ้ำเข้าถ้ำมา ขึ้นเขามา
ระวังไหล
ขาไม่มีแรงเดินต่อทุกคน
ตรงนี้ระวังไหลนะตี ชันมากเลยนะ
นี่ไงดูหลังอยู่
อยู่ท่าเดินที่ต้องเอียงหลัง
ดูหลังอยู่
ต้องเดินเอียงหลังนะ
ขอบคุณทุกของขวัญนะครับขอบคุณนะครับ ครับ อะไร
ไม่เป็นไรนะ มันเป็นซากอะไรนะขาวๆ กล้องซูมไม่ได้ด้วย ปัดการสั่นเพราะอะไรซูมไม่ได้ เฮ้ยกล้องพี่ซูมไม่ได้ไม่รู้ เนี่ยปลาขาวๆ น่าจะอ้อมไปถึงรูปปั้นเมื่อกี้มั้ง เดี๋ยวดูที่ทางมันเดิน ใช่ทางขึ้นอีกทางนึงหรอ โอ้
โอ้ยโอ้ย
น่าจะใช่
มีทางเดินไปต่อปะล่ะ
ใช่น่าจะใช่
เอาอีกแล้ว
อ๋อดอกไม้ขาวดอกไม้ ไม่ไปพอแล้ว ไม่ไป จะไปเหรอ
มีอะไร
ก็ทางขึ้นอีกฝั่งหนึ่งมั้ง เนี่ย ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ไปรอตีเยอะ โอ๊ย ของลงแบบไวๆเลยก็ ทางก็ชันน่าจะได้อยู่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้สะดุด ขาอ่อนเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ แต่ จุดที่เหมือนเป็นกุฏิไม่ค่อย ผมหาไม่เจอ น่าจะเป็นแค่ตรงนั้นแหละมั้ง โอเค เดี๋ยวต่อ โอ้ตีไม่มาเลย <laughs> วงกิ้งนะมึง เป็นไร ใช่ไหมเจอรูปปั้นตรงนั้นไหมใช่รูปพระหรือว่าอะไร
ไม่มี
นี่ที่เราเห็นตรง
ก็ผมจะพูดอะไรว่าเอ้าแล้วที่เราเห็นอะคืออะไรวะ
รูปปั้นนะ
เออเดินไปไม่มี อะไรเลย งง
จริงๆอยากมีโมเมนต์แบบนี้มากเลย สำรวจสถานที่ทั่ว
เฮ้ยโอ้โหร้าน
ประเทศ นะ ที่รกร้างสวยๆแต่ว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ <laughs> มากพอนะ
กาแฟแม่งเยอะกว่าพี่ เฮ้ย ยึกงงเลยคนเข้ามา 500กว่า
ฮะ
คนเข้ามา500กว่า
ตอนไหน
ตอนกำลังเปิดขึ้นเนี่ยกูเดินขึ้นไปแหละ
อ๋อไปที่แรก
ตอนแรกศูนย์อยู่ แล้วเขาแม่งว้าวขึ้นมา
โอเค
100 200
EP หน้าเดี๋ยวดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะหรือใครอยากสนับสนุนการทำงานการเดินค่าเดินทางค่าน้ำ ค่าขนมค่าน้ำมันอะไรเงี้ยเพื่อให้เราแบบไปหาถ่ายสถานที่ใหม่ๆสวยๆสถานที่แปลกๆที่ท่านไม่เคยเห็นสถานที่รกร้างที่สวยๆที่ถูก ทิ้งไว้แบบ เนี้ยหรือแบบหลายสถานที่ที่เราไปนะ ปกติเราไปแต่ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันเราไม่ค่อยมีเวลามาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเรามีทุนทรัพย์มากพอเราอาจจะ ไปเดินทางในวันเดียวหลายๆที่ถ่ายสถานที่ให้เพราะมันจะมีค่าเดินทางค่าน้ำมัน ค่าซื้อกินบางทีถ้าไปไกลมากก็จะมีค่าที่พักอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยโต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 
โอเคนะไงก็ ขอ กำลังใจถ้าใครมีพอทุนทรัพย์สนับสนุนได้มากพอนะครับ ก็สนับสนุนได้ตามนี้นะหน้าจอเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับขอบคุณนะครับ เราจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวตามดูนะ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย